ฆราวาสต้องเอาเงินใส่บาตรแล้วพระก็รับอย่างนี้โยมจะบาปไหมคะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับใส่บาตรไม่ใส่บาตรนะมันรับไม่ได้อยู่แล้วถึงจะใส่ย่ามก็ไม่ได้เหมือนเดิมแหละบางทีปฏิเสธไปแล้วใช่ไหมนึกว่าเข้าใจเปลี่ยนไปใส่ย่ามแทนอะไรเงี้ยไม่ใช่มันไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้นคือมันรับไม่ได้โดยประการทั้งปวงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของโยมด้วย มันไม่มีข้อห้ามโยมถวายเงินพระนะเอาจริงอะ แต่พระห้ามรับ เพราะถ้าเกิดพระรับพระจะเป็นอาบัติก็คือมีโทษเป็นโทษทางวินัยพระไม่ใช่เกี่ยวกับโทษโยม คือโยมไม่มีบาปอะไรตรงนี้นะบาปเพราะการถวายเงินพระไม่มีนะ นอกจากว่าโยมมีเจตนาไม่บริสุทธิ์จะแกล้งพระให้ต้องอาบัติซึ่งโยมคงไม่คิดอย่างนั้นหรอกหรือว่าโยมมีความเป็นอลัชชีในภายในอ่ะก็คือไม่ละอายต่อการละเมิดสิกขาบทของพระ สนับสนุนให้พระละเมิดสิกขาบท ที่มีใจไม่เอื้อเฟื้ออย่างนี้อยู่นี่ก็มีโอกาสที่จะบาปได้ ก็คือรู้อยู่ว่ามันผิดแต่ว่าจะทำอ่ะ นะฮะฉะนั้นถ้าเกิดโยมเห็นว่าอันไหนไม่ถูกก็อย่าไปสนับสนุนให้พระทำเลี่ยงไปอันไหนมันไม่ถูกก็อย่าไปทำ ก็บอกวิธีการมาแล้วว่ามีวิธีการที่ถูกได้อยู่ก็คืออย่าไปถวายเงินกับพระเอาเงินให้ไวยาวัจกรแล้วก็มาภาวนาพระอะไรแบบนี้ นะวิธีการมีอยู่คือพระจะไม่เกี่ยวกับเงินเลย พระยินดีได้แต่สิ่งของยินดีเงินไม่ได้ บางคนก็เข้าใจผิดเรื่องภาวนาก็มีนะเข้าใจว่าไม่ต่างกันรับเงิน มันจะไม่ต่างได้ยังไง ถ้าพระรับเงินเนี่ยพระจัดการเงินได้ทุกอย่างเลยนะ ซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้ตามความต้องการไม่มีใครมาตรวจสอบด้วย แต่ถ้าเกิด มีไวยาวัจกร พระต้องการอะไรต้องบอกไวยาวัจกรก่อน เชื่อแน่ไวยาวัจกรจะตรวจสอบแล้ว เอ้ยหลวงพี่หลวงพ่ออาจารย์สิ่งนั้นสมควรหรือเปล่าครับนี่ จะไปหาให้หลวงพ่อมันจะดีหรือเปล่าสิ่งเนี้ยใช่ไหม ฉะนั้นเขาได้กรองเลยขั้นหนึ่งแหละ นอกจากว่าช่วยกันทำชั่วนะเห็นเป็นใจกันเออนี่ก็ แย่ไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าปกติไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพระก็ยินดีแต่สิ่งของไม่ได้ยินดีเงิน ข่าวเสียหายของพระเนี่ยเรื่องเงินเนี่ย มาก่อนตลอดเลยนะไม่ว่าจะเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับอะไรก็ตามก็เพราะพระมีเงินไง ถ้าเกิดเขารู้ว่าพระไม่มีเงินก็จะมายุ่งกับพระทำไม พระไม่มีเงินจะให้เขามาปอกลอกได้อะนะอันนี้พอพระรวยปุ๊บเขาก็เลยเข้ามา
อย่างโยมเคยไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเจอพระภิกษุสงฆ์โยมก็จะชอบแบบว่า ทำบุญบางทีก็ซื้อเป็นอาหารถวายท่านไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าซื้อน้ำปานะอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้บางทีก็ถวายค่าเดินทางท่านแล้วท่านมาองค์เดียวไม่มีไวยาวัจกรเงี้ยท่าน จะปฏิเสธเหรอคะท่านก็ต้อง
ก็ต้องปฏิเสธสิจากว่าโยม จ่ายเงินค่ารถให้เลยอ่ะนึกออกไหม โยมเรียกรถให้ท่านเองแล้วก็ จัดการให้หมดเลยอย่างเงี้ยได้
ทำอย่างนั้นได้อ่าค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดพระไม่มีไวยาวัจกรไปด้วยก็คือต้องปฏิเสธอย่างเดียวไม่มีทางเลือกอื่นก็ทำไงได้แล้วไม่มีใครช่วยอ่ะ เออบอกไว้ก่อนถึงแม้มีโยมไปด้วยเนี่ยแต่โยมบอกจะถวายเงินก็ยังต้องปฏิเสธอยู่ดีนะ ถ้าโยมบอกว่าโยมจะถวายเงินให้ใครรับแทน ไม่ได้ เรียกว่าใช้ให้รับ หรือว่าโยมบอกจะถวายเงินพระชี้โยมที่มาด้วยกันโยมก็เอาเงินให้โยมคนนั้นเป็นอาบัติเหมือนเดิม
พระเนี่ยจะมีสองนิกายใช่ไหมคะ
อืม
ธรรมยุตกับมหานิกายทีนี้ธรรมยุตเนี่ยจะไม่แตะต้องเงินอันนี้ทราบนะคะทีนี้อย่างมหานิกายใช่ไหมคะก็จับเงินได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวหรอกเป็นวินัยบัญญัตินะเป็นพุทธบัญญัติที่ภิกษุห้ามทำนะ แล้วก็พุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เงินและทองเนี่ยไม่ควรแก่สมณะศากยบุตรสมณะศากยบุตรไม่ยินดีเงินและทองเงินและทองควรแก่ผู้ใด แม้กามคุณห้าก็ควรแก่ผู้นั้น กามคุณห้าควรแก่ผู้ใดให้จำคนผู้นั้นว่าไม่มีธรรมของสมณะศากยบุตร ให้รู้ว่าเป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณะอย่างหนึ่งนะเรื่องเงินทองเนี่ย มีสี่อย่างนะเครื่องเศร้าหมองของสมณะเสพเมถุนนะข้อสองสุราเมรัยนะครับ ข้อสามเงินทอง ข้อสี่ก็คือวิชาอาชีวะ การเลี้ยงชีพที่ไม่บริสุทธิ์ เนี่ยสี่อย่างนี้เป็นเครื่องเศร้าหมองของสมณะของบรรพชิตนะ ฉะนั้นถ้าเกิดโยมสนับสนุนให้พระรับเงินมีการถวายเงินพระอยู่มันก็เป็นการเหมือนทำให้พระเศร้าหมองอ่ะ ซึ่งวิธีการที่ถูกมันก็มีอยู่โยมก็ช่วยได้อยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะเขาถวายเงินพระก็คือจะช่วยพระอยู่แล้วต่างคนต่างทำให้มันถูกนะก็จะได้ไม่มีโทษ